ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำข้าราชการเข้าวัดทำบุญใส่บาตรทุกวันพระกับชาวบ้านเป็นวัดที่ห้า นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่วัดสว่างวรีรัตนาราม ตำบลน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการได้ร่วมกันเข้าวัดทำบุญใส่บาตรกับผู้นำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นภาคีเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนเป็นการร่วมทำบุญรักษาศีลทุกวันพระตามหลักพระพุทธศาสนาพร้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทุกวันพระช่วงเข้าพรรษาหรือตลอดไตรมาสผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกำหนดพาข้าราชการเข้าวัดทำบุญใส่บาตรตามโครงการเข้าพรรษาผู้ว่าพาทำบุญใส่บาตรสิบวัดโดยที่วัดสว่างวรีรัตนารามตำบลน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยงเป็นวัดแห่งที่ห้าของโครงการแล้วหรือครึ่งหนึ่งของโครงการ มีพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าอาวาสและประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งได้มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนนำบุตรหลานเข้าวัดทำบุญใส่บาตรเป็นจำนวนมาก สำหรับโครงการเข้าพรรษาผู้ว่าพาทำบุญผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษต้องการให้ทุกภาคส่วนราชการ ได้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นพร้อมร่วมกันทำบุญอย่างญาติมิตรอีกทั้งยังได้มีโอกาสรับรู้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านอีกด้วยขณะเดียวกันต้องให้ข้าราชการและประชาชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาได้รับรู้หลักธรรมและคติธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและการทำงานร่วมกัน โอกาสนี้พระครูสุทธิธรรมพิทักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ยกหลักทศพิธราชธรรมหรือราชธรรมสิบคือจริยวัตรสิบประการอันประกอบด้วยทานศีลบริจาคความซื่อตรงความอ่อนโยนความเพียรความไม่โกรธความไม่เบียดเบียนความอดทนและความเที่ยงธรรมซึ่งเป็นคุณธรรมของผู้ปกครองบ้านเมืองหรือพระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติเป็นหลักธรรมประจำพระองค์อันจะทำให้การปกครองดูแลบ้านเมืองเป็นไปโดยธรรมและอย่างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนทั้งปวงซึ่งคนธรรมดาที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในทุกองค์กรต่างก็ต้องพึงใช้หลักธรรมเหล่านี้สำหรับครั้งต่อไปเป็นวัดที่หกของโครงการเข้าพรรษาผู้ว่าพาทำบุญกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งมีพระวชิโรปการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรักษาการเจ้าอาวาสวัด วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ จิตภาสกล้วยนิด ข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน